สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้บีจะเป็นฝรั่งบีจะกินอาหารเย็น อาหารเย็นไม่ใช่ว่าอาหารเย็นแบบกินตอนเย็นนะเพื่อนนะ คือว่าที่คนเยอรมันนะคะเพื่อนเราเดี๋ยวหันไปด้วยอันนี้ไส้กรอกฝรั่ง เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ ครักเขาภาษาไทยไม่รู้นะเพื่อนแต่ว่าอร่อยนะคะ เอานี้ออก หั่น อาหารเย็นก็คืออาหารที่ไม่ผ่านความร้อนนะคะเพื่อนฝรั่ง ที่เยอรมันเขาจะมี ตอนเช้าเนี่ยนะคะเขาก็จะกินอาหารเย็นอาหารเย็นคือเนี่ยพวกแฮมพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กินอย่างนี้ค่ะ อร่อยนะคะอันเนี้ยนี่ น่ากินมากเลย ซื้อมาจากแบบเขาทำเองนะสดๆเนาะ แล้วก็จะมีไข่ต้ม เขาก็จะกินแฮมนะคะเพื่อนนี่ แฮม เนี่ย ม้วนมันหน่อยมันจะได้หน้าตาดีเนาะ นี่ค่ะ กินแฮมนะคะ พูดถึงไหนแล้ว พูดถึงคนเยอรมันเนาะ เขาจะกินอาหารเช้าคือกินแบบเย็นนะคะเพื่อนเนาะกินอย่างเงี้ยนะคะ กับตอนเย็น อาหารร้อนของเขาก็คือเขาจะกินตอนกลางวันนะคะอาหารร้อนก็แบบสปาเกตตี้นูเดิลพาสต้าอะไรที่มันผ่านความร้อนนะคะ ซาลามี่ ซาลามี่นี่ แล้วก็อันนี้ อร่อยนะคะเพื่อนแล้วก็ หั่น ยิ่งถ้าเป็นป๊าป๊ามาม่าแบบคนที่นี่แบบคนแก่คนเฒ่าคนแก่นะเพื่อนเขาจะเป๊ะมากนะคะเขาจะไม่กินเพี้ยนเลยเนาะก็ บีตาบีเนี่ยมาเป็นคนไทยพี่ก็พาครอบครัวแบบว่า <laughs> กินมั่วซั่วนะคะเพื่อน แต่เวลาตอนที่ป๊าป๊ามาม่าอยู่เขาก็จะกินแบบกินเป๊ะมากนะคะ นี่เนี่ยน่ากินไหมน่ากินไหม ไอ้ยะ นี่มีสลัดเหลือนิดนึงเราจะกินสลัด นี่สลัด ได้เลยค่ะ แล้วก็ขนมปังแห้งนี่ เพื่อนเป็นยังไง เอาแรดิชลงไปจักหน่อยให้มันมีสีสัน แค่นี้นะคะเพื่อนเขาก็จะกิน เขาเรียกอาหารเย็นเนาะอาหารที่ไม่ผ่านความร้อน น้องบีจะเป็นฝรั่งนะคะ เวลากินขนมปังนั้นเพื่อนเอามือนะคะหยิบ อันนี้เลยอร่อย สุดยอด อร่อยมาก คลักเขา ขอตัวไปนั่งกินก่อนนะคะเพื่อน อาหารเย็นบีบี ไปแล้วค่ะ